Melon. สับปะรด Pineapple.
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋งกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ นิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง วันนี้กุ๋งกิ๋งมีนิทานน่ารักน่ารักที่เป็นเรื่องราวของกุ๋งกิ๋งเอง <laughs> เกี่ยวกับการมอบความรักที่ทั้งเป็นผู้รับและผู้ให้ กุ๋งกิ๋งจะพาไปพบกับเพื่อนบ้านของกุ๋งกิ๋ง และเรื่องราวอันแสนอบอุ่นของพวกเราในนิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งรักเพื่อนบ้าน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กุ๋งกิ๋งรักเพื่อนบ้าน เรื่องมนฤดีทองกลอย ภาพนุชรีพิเดช กุ๋งกิ๋งหนูน้อยแก้มใส เบิกบานสุขใจ หัวเราะเริงร่า วันหยุดกุ๋งกิ๋งอยู่บ้าน นั่งอ่านนิทานอยู่บนชิงช้า ติ๊งหน่องเสียงกริ่งประตู ยืนชะเง้อดู เอ๊ะใครมาหา อ๋ออ๋อนั่นพี่ลูกตาลที่อยู่ข้างบ้านถืออะไรมา สวัสดีจ้ากุ๋งกิ๋ง นี่ขนมผิงเอามาฝากจ้า กุ๋งกิ๋งไหว้รับของฝากขอบคุณมากค่ะ พี่ลูกตาลขา รับของมาวางเอาไว้ พอหันกลับไป เอ๊ะใครเดินมา ยายนวลอยู่บ้านตรงข้าม เดินหิ้วข้าวหลามมาเต็มตะกร้า กุ๋งกิ๋งรีบเดินออกไป หนูช่วยถือให้นะจ๊ะยายจ๋า พอเดินถึงบ้านยายนวลก็เห็นตาม้วนกำลังตากผ้า วางของแล้วเดินเข้าไป หนูช่วยตากให้นะจ๊ะตาจ๋า กุ๋งกิ๋งช่างมีน้ำใจ ตายายจึงให้ข้าวหลามกลับมา อาติ๋มร้องทักเสียงใสจากบ้านถัดไปประตูสีฟ้า กุ๋งกิ๋งรีบยกมือไหว้พร้อมกล่าวทักทายสวัสดีค่ะ ถึงบ้านกุ๋งกิ๋งแปลกใจ เอ๊ะกลิ่นอะไรหอมหอมลอยมา โอ้โหไก่ทอดกรอบกรอบกุ๋งกิ๋งชอบชอบจริงๆแม่จ๋า แบ่งไก่ใส่จานหลายใบ แล้วนำไปให้เพื่อนบ้านทั่วหน้า ทุกคนยิ้มแย้มรับไว้ ขอบคุณน้ำใจที่มอบให้มา เพื่อนบ้านชื่นชมกุ๋งกิ๋ง น่ารักจริงๆ ชอบขันอาสา แบ่งปันด้วยความเต็มใจ ไม่หวังสิ่งใดมีน้ำใจนักหนา เพื่อนบ้านกุ๋งกิ๋งแสนดี หยิบยื่นไมตรี เอื้อเฟื้อพึ่งพา จริงใจช่วยเหลือแบ่งปัน กลมเกลียวผูกพัน รักกันล้านลา
เห็นไหมคะ <laughs> กุ๋งกิ๋งมีเพื่อนบ้านที่น่ารักมากมาย <laughs> กุ๋งกิ๋งชอบช่วยเหลือและมีน้ำใจให้กับเพื่อนบ้านทุกคนเสมอ กุ๋งกิ๋งรักเพื่อนบ้านทุกคน เพื่อนบ้านทุกคนก็รักกุ๋งกิ๋ง ทุกคนมีน้ำใจ ช่วยเหลือ แบ่งปัน พึ่งพาอาศัยกัน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อบอุ่น ชื่นใจมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะ อยากดูนิทานอะไรเพิ่มเติม ก็ส่งข้อความมาบอกกันได้นะ ถ้ากุ๋งกิ๋งหามาได้จะจัดให้เลย กลับมาพบกับรายการของกุ๋งกิ๋งได้ใหม่ ในวันศุกร์หน้า เวลาสี่โมงเย็น ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์ตามเข้าไปพูดคุยกันต่อได้ที่ Facebook กุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์นะคะ มาเป็นเพื่อนกัน กดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ